พวกเธอฉันขอป้อนคนแรกนะ ว้าวมันคือหมากฝรั่ง เจ๋งจังฉันดีใจมาก แถมกลิ่นหอมอร่อยด้วย เธอทำอะไรเนี่ยทอม จริงๆแล้วเธอควรรอทุกคนก่อนนะ มาดูกันว่าอะไรอยู่ใต้ฝาของฉัน ว้าวมันคือหมากฝรั่งเหมือนกัน แต่ฉันได้มากกว่าพอลลี่เยอะเลย ฉันชอบนะ ต้องกำจัดกระดาษห่อโดยด่วน นี่เธอกำลังทำอะไรนะเคทกระดาษห่อมันไปว่อนเลย ดีใจที่เธอทำสำเร็จแล้ว ฉันต้องเปิดของฉันบ้าง ว้าวมีหมากฝรั่งเป็นร้อยห่อเลย แล้วฉันจะเอากระดาษห่อออกยังไงนะ เดี๋ยวฉันใช้พัดลมดีกว่า ว้าวฉันทำได้ ทอมขอฉันกินบ้างสิอย่าแม้แต่จะฝันเลยพอลลี่ พอลลี่ไม่ได้อะไรเลย งั้นก็ไม่เป็นไรฉันมีหมากฝรั่งของตัวเองเหมือนกันฉันกินเป็นคนแรกด้วยพวกเธอต้องรอจนกว่าฉันจะกินหมด อร่อยจังตอนนี้ฉันก็เป่าลูกโป่งได้แล้ว โอ้ขี้แพ้ เธอพลาดอีกแล้ว ฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไงฉันต้องใช้ที่สูบลมคอยดูนะ ตอนนี้ฉันจะเป่าลูกโป่งที่ใหญ่ที่สุดในโลก ความคิดดี ออกมาดีมาก ฉันจะเอามันใส่กับไม้และเก็บไว้ตลอดไปเลย ฉันก็อยากได้ลูกโป่งเหมือนกันแต่ถ้าลูกโป่งไม่ใช่ของฉันฉันก็ต้องกำจัดมัน โทษทีนะพอลลี่ ฉันจะจำไว้เลยเคท เอานี่ไป เธอต้องได้รับกรรมในสักวัน ก็ใช่แต่ไม่ใช่ตอนนี้และฉันมีสิ่งที่สำคัญกว่าที่ต้องทำฉันต้องกินหมากฝรั่งอีกเยอะ พอลลี่เดี๋ยวนี้นะ ฉันว่าเราต้องรออีกนานเลยเคทช้ามาก ว้าวเธอกำลังเป่าลูกโป่ง ตอนนี้ก็ถึงเวลาฉันเอาคืนบ้าง เธอทำอะไรลงไปพอลลี่ มันเป็นลูกโป่งที่ใหญ่มากเลยนะ ก็แค่เอาคืนน่ะ เอาไม่นะฉันดึงคิ้วของตัวเองออกมาด้วย เราต้องเอากลับมันเข้าที่ หวังมันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะ หยุดหัวเราะเลย ทำสิ่งที่ต้องทำนะ ครั้งนี้ฉันเห็นกับเธอด้วย มันต้องใช้เวลาและความพยายาม แต่ฉันจะกินมันฝรั่งพวกนี้ให้หมด ฉันไม่คิดมันจะยากขนาดนี้ ฉันเหนื่อยจนเหงื่อออกแล้วและก้างของฉันก็ขยับไม่ได้แล้วถึงเวลาเป่าลูกโป่งแล้วฉันทำได้ ทอมหยุดนะนี่มันใหญ่เกินไป โอ้ไม่นะมันระเบิด เหมือนเพิ่งมีระเบิดลงที่นี่เลยเป็นไงบ้างทอมฉันขยับไม่ได้ฉันติดอยู่กับโต๊ะ ตามธรรมเนียมแล้วฉันต้องเป็นคนเริ่ม ว้าวสกิตเทิลได้ดีกว่าหมากฝรั่งอีก มาดูกันว่าฉันกับเคทได้อะไร ว้าวฉันได้ลูกกวาดเยอะเลย ของฉันได้เป็นภูเขาเลยแทบจะนับไม่ไหวเลย ส่วนพอลลี่ไม่มีโชคเหมือนเคย พวกเธอใจร้ายมาก ช่างมันเถอะ ถ้าฉันโชคดีบ้างฉันจะไม่แบ่งพวกเธอแน่นอน โหในซองมีแค่ลูกกวาดเม็ดเดียวเอง ฉันต้องค่อยๆกินเพื่อจะได้ซึมซับรสชาติของมันให้ได้มากที่สุด โอ้ลูกกวาดหมดแล้วเซ็งจัง แล้วเธอคาดหวังอะไรล่ะ ส่วนฉันจะได้ลิ้มรสชาติของมันนานแสนนานแต่ฉันจะกินมันเร็วๆทำไมต้องเสียเวลาด้วยเพราะฉันมีลูกกวาดอีกตั้งเยอะ ว้าวทั้งหวานทั้งเปรี้ยวในคำเดียว ฉันชอบมันหยุดก่อนฉันมีความคิดดีๆแล้ว เชื่อฉันเถอะว่าแผนของฉันทำให้เธอทึ่งแน่ๆก่อนอื่นฉันต้องแกะลูกกวาดออกมารวมกันมันจะใช้เวลานิดหน่อยแต่มันก็คุ้มค่า เสร็จแล้วไปที่ขั้นต่อไป ตอนนี้ฉันอยากมันเป็นสีๆแบบนี้ นี่มันน่าตื่นเต้นจังฉันเก็บมาเสร็จแล้ว ดูสิมันออกมาสวยขนาดไหน
Oh.
โอ้ฉันขออันหนึ่งนะ ว้าวทำไม่ทันสังเกตเลย งั้นฉันจะขโมยลูกกวาดมาอีก ฉันนี่เจ้าเล่ห์เนาะ ฉันไม่เข้าใจเลยลูกกวาดของฉันหายไปไหน มันมีมากกว่านี้นะ พอลลี่เธอเป็นคนทำ ไม่เป็นไร ฉันรอให้เธอมาอีกเลยฉันจะวางกับดักมันไว้ตรงนี้และเอาลูกกวาดปิดไว้ เธอจะได้ไม่สังเกต ถึงเวลาปล้นอีกแล้ว เอาไม่นะนิ้วฉัน กับดักหนูมาจากไหนกัน นิ้วฉันหักแน่ๆเลย ทอมฉันรู้ว่าเธอเป็นคนทำ เธอไม่ควรมาขโมยลูกกวาดของฉันก่อน และฉันแบ่งสีลูกกวาดเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็ถึงเวลาเพลิดเพลินไปกับรสชาติของแต่ละสี เขาตะกามากฉันก็แค่ลูกกวาดมาแค่ไม่กี่เม็ดเอง ไม่เป็นไรทอมเดี๋ยวฉันจะให้บทเรียนเธอเอง นี่มันอะไรกันพอลลี่ พัดลมยักษ์ เธอเป่าลูกกวาดของฉันไปหมดเลย ดีนะที่ลูกกวาดของฉันยังอยู่ครบและฉันรอไม่ไหวที่จะกินมันแล้ว เริ่มจากด้านบนดีกว่า มาดูกันว่าอะไรข้างในมันดูน่ากินขนาดไหน มีหลากหลายสีเลย ฉันอยากกินมันพร้อมๆกันเลยซองแรกหมดแล้วถึงเวลาเปิดซองต่อไป แต่ถ้าฉันเทลูกกวาดลงบนโต๊ะล่ะมันจะง่ายขึ้นเยอะเลย เอาล่ะมาต่อกัน ฉันอยู่ตัวเองไม่ได้แล้ว ชัดเลยว่านี่ต้องใช้เวลาอีกนาน มานั่งเล่นโทรศัพท์รอดีกว่า หรือเล่น Pop It หรือบางทีก็เล่นนิ้วนักสู้ พอแล้วฉันกินไม่ไหวแล้ว พุงฉันจะแตกแล้ว งั้นให้เราช่วยกินไหม อ๋อใช่ฉันจัดการมันได้ด้วยตัวเอง เธอกำลังทำอะไรเนี่ยเคท เอาจานออกมาทำไมเยอะแยะ เธอต้องอดทนหน่อยนะทอมเดี๋ยวเธอก็ได้รู้ ดูสิว่าฉันจัดลูกกวาดออกมาได้สวยขนาดไหน ตอนนี้ฉันก็ต้องลดมันด้วยสไปรท์ จากนั้นเธอได้เห็นสิ่งที่มหัศจรรย์ของจริง มันจะมีสายรุ้งออกมาในจานของฉัน มันกำลังเริ่มแล้ว ว้าวเธอทำได้ยังไง มันเหมือนมีเวทมนต์เลย ดูเหมือนสายลิงจริงๆด้วย ฉันบอกเธอแล้วและสีก็ค่อยๆกระจายออกมาอย่างสวยงาม ว้าว ครั้งนี้ฉันอยากเป็นคนแรกบ้าง นี่มันบ้าอะไรกัน ฉันไม่เคยเห็นป๊อปคอร์นถังเล็กขนาดนี้มาก่อน ส่วนฉันก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่เหมือนกัน แต่ก็ยังดีกว่าของทอม ในที่สุดโชคก็เข้าข้างฉันบ้าง ฉันรู้ว่าต้องมีวันของฉันบ้าง ป๊อปคอร์นถังมันเริ่มเลย ว้าว ฉันอิจฉาเธอจังพอลลี่ ฉันแค่ต้องกินชิ้นเล็กๆของฉันแล้วก็ร้องไห้ แต่ฉันยังมีไม้เด็ดอยู่ เธอกำลังทำอะไรนี่ทอม ฉันว่าเขาทำอะไรโง่อีกแล้ว พวกเธอไม่เข้าใจอะไรเลย แม้แต่จานเล็กๆแบบนี้ ก็ต้องกินอย่างมีวัฒนธรรม ฉันจะใช้ส้อมมีด นี่คือสิ่งที่ผู้ดีทำ มันไม่ง่ายเลยที่จะหั่นมันแบบนี้ แต่ฉันทำได้ ฉันว่าเธอกำลังถ่วงเวลาต่างหาก ไม่ใช่นะ ฉันก็แค่เป็นคนมีมารยาทนะ เมื่อเธออยากทำต่างหาก ฉันไม่สนเรื่องมารยาทหรอก ฉันจะกินป๊อปคอร์นของฉันอย่างมีความสุขแม้ว่ามันจะไม่เยอะมาก ดูสิว่าฉันฉลาดขนาดไหน บอกไม่รู้มาก่อนเลยว่าเธอทำแบบนี้ได้ แต่เหมือนมันจะหมดแล้ว โอ้ยังไม่เหลืออีกอัน เยี่ยมไปเลย ฉันจะกินมันเป็นของหวาน เดี๋ยวเราก็ได้รู้กัน ป๊อปคอร์นของฉันหายไปไหน ทอมเธอทำอะไรนะ พวกเธอทะเลาะกันไปก่อนนะ ฉันมีสิ่งสำคัญที่ต้องทำ ฉันต้องกินภูเขาป๊อปคอร์นนี้ มันทั้งหวาน
Yummy.
โอ้อร่อยมากทั้งกรอบด้วย ฉันตั้งหน้าตั้งตารอเวลานี้มานานแล้ว ชาติของเธออยู่กับเธอไม่นานหรอกพอลลี่ แต่ฉันเห็นทุกอย่างนะ อย่าแม้แต่พยายามจะขโมยป๊อปคอร์นของฉัน เราไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอก ฉันรู้ว่าต้องทำยังไง เครื่องดูดฝุ่นแบบพิเศษจะช่วยฉันขโมยป๊อปคอร์นได้ เจ๋งมันได้ผล ทอมเธออีกแล้วเหรอ เอาป๊อปคอร์นของฉันขึ้นมานะ เป็นแผนที่อัจฉริยะมาก เธอทำได้ดีมาก มากินกันเถอะ อ้าปากแล้วป๊อปคอร์นแล้วเคท เธอทำอะไรลงไป นี่มันเกินไปแล้วนะ ฉันพร้อมที่จะเริ่มแล้ว นมกับโอริโอ ดูน่ากินมาก แต่มันน้อยมากแทบจะมองไม่เห็นเนี่ย ว้าว ฉันโชคดีอีกแล้ว เยี่ยม เธอจะรู้อะไรเกี่ยวกับโชคดีพอลลี่ ดูนี่ก่อนสิ ของฉันมันเยี่ยมไปเลย และทอมเธอก็ขี้แพ้ ระวังหน่อย เธอเกือบทำคุกกี้ของฉันหล่นแน่ นั่นก็ดีสิ เชื่อฉันเถอะ คุกกี้อะไรเล็กๆทำให้ฉันมีความสุขได้
Yummy.
คุกกี้กรอบมาก แล้วมันก็เข้ากับนมสุดๆ โอ้ไม่นะ ฉันทำคุกกี้ตกลงไปในแก้ว ฉันต้องเอามันออกมา ก่อนที่มันจะเปื่อย แต่มือฉันมันเข้าไปไม่ได้ โอ้รู้แล้ว ฉันก็แค่ดื่มนมให้หมด แล้วคุกกี้ที่เหลือก็จะอยู่ที่ก้นแก้ว โอ้ฉันว่าฉันกลืนมันลงไปแล้ว ตอนนี้ก็ตาฉัน หวังว่าฉันไม่ต้องเอาคุกกี้ออกมาจากแก้วนะ ว้าวนี่อร่อยมาก ฉันชอบมันแถมยังมีครีมเยอะด้วย และคุกกี้ก็กรอบมากด้วย ส่วนผสมที่ลงตัวระหว่างรสชาติและผิวสัมผัส โอ้คุกกี้ของฉันตกลงไปในแก้วแล้ว มาดูกันว่าเธอจะออกมายังไงพอลลี่ ถ้าฉันจะไม่ทำล่ะ ขอบคุณคุกกี้ ตอนนี้น้ำของฉันเปลี่ยนสีด้วย มันดีมากเลยใช่ไหม ฉันต้องใส่คุกกี้ลงไปอีก แล้วก็ทำให้มันเข้ากัน แบบนี้เลย จากนั้นฉันได้ช็อกโกแลตมิลค์เชคแสนอร่อย เกือบเสร็จแล้ว ที่เหลือก็แค่เขย่า ว้าวเธอทำอะไรอร่อยๆจริงๆเหรอ เดี๋ยวพวกเธอก็ได้รู้ ฉันไม่สงสัยในส่วนของฉันเลย มันดูน่ากินมาก เราที่จะลองไม่ไหวแล้ว ดูเหมือนว่าพอลลี่จะพูดถูก แผนของเธอมันได้ผล ฉันบอกเธอแล้ว ตอนนี้ก็ดูและน่าอิจฉาไป อร่อย นมช็อกโกแลตกับคุกกี้ ฉันไม่อยากดื่มมันได้หลอดอะฉันอยากกระดกมันให้หมดเลย ว้าวดูเหมือนว่าฉันเป็นคนเดียวที่เหลืออยู่ แต่ไม่ต้องห่วง เธอไม่ต้องรอนานหรอก ฉันจัดการมันอย่างรวดเร็ว ห้ามจับนะ ฉันมีแผนของตัวเอง คุกกี้ทั้งหมดจะลงไปในแก้วนม ว้าวนมสาดเยอะมาก ฉันไม่คิดมาก่อนเลย แต่คุกกี้ทั้งหมดก็อยู่ในแก้วแล้ว เยี่ยม อย่าเพิ่งดีใจเลยเกินไปเคท เราไม่ปล่อยให้เธอสนุกคนเดียวหรอก กินให้อร่อยนะ เธอทำอะไรลงไป ฉันเปียกไปทั้งตัวด้วยนมและคุกกี้ นี่คือห้องที่ฉันจะอยู่อีกหลายอาทิตย์ โหเตียงเก่ามากเลย ดูเหมือนมันจะกำลังจะหักเป็นชิ้นๆ มันดูไม่ได้เลย ว้าว ฉันชอบเตียงนี้นะ มันสวยมาก แล้วดูโต๊ะข้างเตียงนั่นสิ น่ารักมาก ฉันชอบมัน ฉันจะนอนที่นี่แหละ กระเป๋าหนักสุดๆเลย ฉันลากไปลากมาจนเหนื่อย
Oh no!
นี่มันฝันร้ายชัดๆ ฉันจะไม่อยู่แบบนี้แน่ๆ ฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว ฉันมีความคิดดีๆ นี่เคทเธอนั่งทำอะไรอยู่นะ มานี่สิ เธออยากได้เงินสัก 3,000 บาทไหมสำหรับการเปลี่ยนเตียง แน่นอน ฉันตกลง เอาเงินมาสิ เยี่ยมไปเลยงั้นก็ไปนั่งเตียงของเธอซะ โอ้นั่นของฉัน ฉันต้องรีบไปเปิดประตู เพราะมันสำคัญมาก เข้ามาสิคะ ฉันรอคุณอยู่ สวัสดี เราเอาของที่คนสั่งมาส่ง เยี่ยม นี่เงินค่ะ ขอให้มีวันที่ดี นี่มันอะไรกัน ทำไมเธอถึงเอากล่องสกปรกเข้ามาข้างใน นี่มันไม่ใช่กล่องนะ แต่มันคืออุปกรณ์ก่อสร้าง และพวกนี้ทำให้ฉันเปลี่ยนเตียงเก่าเป็นเตียงสุดพิเศษ เธอกำลังทำอะไรน่ะเคท เธอเป็นอะไรไหม ไม่เป็นไรทุกอย่างโอเค ฉันแค่ต้องการท่อนไม้ท่อนนี้ โอ้เป็นกล่องที่บอบบางมาก ฉันไม่ใช่กล่องนะ แต่เป็นตัวเธอ ฉันสบายดี ตอนนี้เธอได้เห็นกับตาตัวเอง มาเริ่มการแปลงโฉมกัน แค่ให้เวลาฉันนิดหน่อย แล้วเธอจำเตียงเก่าของฉันไม่ได้เลย มันจะเป็นผลงานชิ้นเอกเลย ก่อนอื่นฉันต้องทำฐานให้ดีและแข็งแรง ดูเหมือนว่าเธอจะทำได้ดีนะ ใช่ ฉันบอกเธอแล้ว
Awesome!
นี่มันทำให้ฉันนึกอะไรจำๆออก ถึงเวลาที่ฉันจะเปลี่ยนเตียงของฉันเหมือนกัน ฉันกำลังจะไปเปิดประตู เข้ามาเลยค่ะ สวัสดีฮะ งั้นบอกพวกเราว่าต้องไปที่ไหน
Okay.
นี่เธอซื้อเตียงสำเร็จรูปเหรอ โหไม่ยุติธรรมเลย ทำไมจะไม่ล่ะ ฉันจะใช้เงินยังไงก็ได้ พร้อมแล้ว ตอนนี้ก็ดูเตียงสวยๆของฉันสิ งั้นมาเพิ่มรายละเอียดกันสักหน่อย เธอชอบผ้าม่านไหม เราว่ามันลงตัวสุดๆเลย โอ้แล้วเราก็ยังไม่ลืมกับสายไฟนะ มันสำคัญมาก ตอนนี้ก็ดีขึ้นเยอะ ปิดปากหน่อยเคทแมลงวันบินเข้าไปแล้ว เตียงของฉันสวยงามอลังการมาก ฉันต้องทำเตียงให้สวยกว่านี้ แต่ฉันจะทำยังไงดี ฉันนึกอะไรไม่ออกเลย แต่ต้องมีบางอย่างที่ฉันทำได้ ฉันมีความคิดดีๆแล้ว เดี๋ยวฉันกลับมา ฉันต้องใช้ผ้าม่านพวกนี้ ผ้าคลุมโต๊ะก็ดูดีไม่น้อย ฉันจะเอาเหมือนกัน เยี่ยม ตอนนี้ฉันก็สามารถตกแต่งเตียงตัวเองได้แล้ว และทำให้มันสวยขึ้น เธอกำลังทำอะไรนะเคท ไม่ใช่เรื่องของเธอสักหน่อย อย่ารบกวนฉัน ฉันนึกออกแล้วว่าต้องทำยังไง ฉันจะใช้แม็กอันใหญ่นี้ เอาล่ะมาลองกัน มันออกมาดูดีมากเลย เยี่ยมมันได้ผล เตียงของฉันกำลังจะสวยขึ้น มันดูดีขึ้นกว่าเดิมนิดหน่อย แต่ยังไม่หมดนะ ฉันเกือบจะเสร็จแล้ว ตอนนี้ฉันพยายามอะไรก็เป็นไปได้ นี่ใจเย็นๆนะเคทฉันว่าเธอรุนแรงไปแล้วนะ เอาไม่หรอกไม่ต้องห่วง ฉันต้องทำไม้พวกนี้ เพราะฉันจะเอาเปลมาแขวนน่ะ มันเยี่ยมเลยใช่ไหม ว่าจังแค่เปลไม่เห็นมีอะไรพิเศษเลย ฉันนึกถึงอะไรที่ดีกว่านั้นเยอะเลย มาดูกัน ฉันต้องแสดงให้เคทรู้ว่าฉันทำอะไรได้ แล้วฉันจะทำอะไรดีล่ะ ฉันไม่อยากปล่อยให้เธอคิดว่าเธอดีที่สุด อ๋อฉันรู้แล้วฉันจะออเดอร์นั้น มันมาแล้วกำลังไปเปิดประตูค่ะ เธอกำลังไปไหนนะ ของฉันมาส่งแล้ว เย้ เข้ามาในห้องเลย เดี๋ยวผมจะเอากล่องไปวางตรงนี้ และเปิดมันให้คุณ คุณสั่งเครื่องเสียงขนาดใหญ่ แล้วก็ลูกบอลดิสโก้ด้วย ตอนนี้คุณจัดปาร์ตี้เจ๋งๆได้แล้ว ทุกอย่างเรียบร้อย บ๊ายบาย
Goodbye.
ถึงเวลาโทรหาเพื่อนของฉัน พวกเขาจะได้รู้ว่าฉันซื้ออะไรมา ไงสาวๆนั่งก่อนสิ เคทโทษทีนะ แต่ฉันไม่ชวนเธอหรอก ใครสนล่ะ ฉันว่าเรามาเปิดไฟแล้วก็เปิดเพลงแล้วก็มาสนุกกัน ว้าว เป็นปาร์ตี้ที่เจ๋งมากเลย ฉันว่าฉันจะจัดปาร์ตี้ที่เจ๋งกว่านั้น เธอต้องอิจฉาแน่ๆ แล้วของเล่นสุดโปรดของฉันอยู่ที่ไหน ฉันต้องการพวกมันมาจัดที่โต๊ะ เอาล่ะพวกเธอนั่งตรงนี้นะ เรากำลังจะมีปาร์ตี้น้ำชา ฉันชอบคุยกับพวกเธอมาก พวกเธอน่ารักมาก อยากดื่มน้ำชาไหม ดื่มเลยนะ มันอร่อยมากจริงๆ ตอนนี้เคทมีปาร์ตี้เป็นของตัวเอง แต่เราต้องหยุดเธอ แก้วหูฉันจะแตก นี่มันดังเกินไปแล้ว เธอรู้ไหม ฉันมีวิธีหยุดมัน มาเร็วๆค่ะ หนูรอคุณอยู่ เข้ามาเลย แล้วเธอเรียกฉันมาทำไม มาตรงนี้ค่ะ พวกเขาทำเสียงดังเกินกว่ากำหนด ฉันเห็นว่ามีปาร์ตี้ส่งเสียงดังที่นี่
Hey!
สาวๆใจเย็นๆ เดี๋ยวฉันจัดการเขาเอง ฉันรู้ว่าต้องจัดการยังไง ฉันชอบคำแนะนำของเธอ เอาล่ะ ปัญหาถูกแก้ไขแล้ว เธอหยุดฉันไม่ได้หรอกเคท ให้ตายเถอะ โทษทีแต่ฉันต้องไปแล้ว ฉันมีแผนใหม่แล้ว ฉันจะเอาชนะปาร์ตี้นั่น และทำอะไรที่ยิ่งใหญ่กว่า ไงพวกเธอ เรามีสิ่งที่ต้องทำ ฉันเอาซีดีเก่าๆและกรรไกรมา เราจะทำลูกบอลดิสโก้ด้วยกัน ดูสิ ฉันทำได้ดีเลย ฉันตัดแผ่นซีดีเป็นชิ้นๆ นี่แหละที่ฉันต้องการ มันสวยมากและเปล่งประกายระยิบระยับ เยี่ยม ฉันว่ามันจะทำให้ลูกบอลดิสโก้ของฉันออกมาเลิศสุดๆ ตอนนี้ฉันก็ต้องการลูกโลก กลมๆแบบนี้เหมาะเลย ฉันจะเอาชิ้นซีดีมาแปะบนลูกโลก เยี่ยม ลูกบอลดิสโก้ของฉันพร้อมแล้ว มันสวยมาก ฉันจะห้อยมันไว้ตรงกลาง ส่วนซีดีที่เหลือฉันเอามาแปะกำแพง มันสะท้อนแสงสวยงามมาก และปาร์ตี้จะขาดเสียงเพลงดังๆได้ไง ดังนั้นฉันใช้โทรศัพท์และโทรโข่ง ว้าว มีปาร์ตี้อยู่ใกล้ๆ ตรงนี้ดูน่าสนใจกว่าเยอะเลย เข้ามาสิ ฉันเบื่อจัง เพราะฉันไม่มีเงินซื้อโทรศัพท์ใหม่ให้ตัวเอง แต่เดี๋ยวก่อนนะ ฉันรู้แล้วว่าจะทำอะไรดี เราต้องการแสงไฟ มันมีหลอดไฟอยู่ในกล่องนี้ ใช่เลย เอาละฉันต้องตรวจดูว่ามันไม่ชำรุด เยี่ยม มันดูปลอดภัยดี ตอนนี้ฉันต้องมานึกว่าจะเชื่อมต่อพวกมันด้วยกันได้ยังไง ฉันไม่ต้องการกล่องนี้แล้ว แต่ฉันต้องการสายไฟ ฉันรู้แล้วว่าฉันต้องหามันได้ที่ไหน สิ่งที่สำคัญก็คืออย่าโดนจับได้ ไม่งั้นฉันต้องมีปัญหาแน่ๆกรรไกรอยู่ไหนนะ ฉันต้องการตัดสายไฟ เยี่ยม ตอนนี้ก็พร้อมแล้ว ถึงเวลาที่จะกลับไปเตียงของฉันแล้ว ตอนนี้มาทำไฟคริสต์มาสกัน มันสวยมาก ฉันมั่นใจมันต้องออกมาดูดีมาก มันดีมากเลย อย่างที่ฉันบอก เจ๋ง เคไปเอาไฟพวกนั้นมาจากไหนกัน ช่างเถอะ ฉันสั่งอะไรที่น่าสนใจกว่านั้น เข้ามาเลยค่ะ เราเอาของคุณมาส่ง นี่ไงไฟอันใหม่ จากนั้นเราจะไปแขวนให้
Really?
คุณก็แค่ยืนดูเฉยๆว้าว นี่มันเสือของฉันอีก ที่เหลือแค่เสียบปลั๊ก จากนั้นคุณก็ชวนชมมันพร้อมไหม คุณชอบไหมล่ะ ขอบคุณ นี่แหละที่ฉันต้องการ แล้วติดต่อมาอีกนะฮะ ถึงเวลาพักสักหน่อยแล้วล่ะ ฉันจะเอาค็อกเทลไปดื่มที่เตียง เอาไม่นะ ฉันกำลังจะล้ม เอาไม่ ฉันทำน้ำหกใส่หลอดไฟ ตอนนี้ไฟกำลังไหม้ที่เตียงของฉันแล้ว ช่วยด้วย ไฟไหม้ เธอยืนดูอะไรอยู่ล่ะ ทำอะไรสักอย่างสิ ฉันมีความคิดได้ดีแล้ว เราต้องใช้ถังดับเพลิง ไม่ต้องห่วงนะ ฉันจะดับไฟเดี๋ยวนี้ เรียบร้อย ตอนนี้เราก็ปลอดภัยแล้ว ขอบคุณที่ช่วยนะ ไม่ใช่เรื่องใหญ่เลย